Let's go.
เรากำลังเดินทางไปที่ขุนแปะ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
จากนักท่องเที่ยวสู่ผู้ประสบภัย
ในการเดินทางครั้งนี้เราขึ้นรถไฟที่สถานีดอนเมือง มุ่งสู่ปลายทางสถานีเชียงใหม่ มาเชียงใหม่ทริปนี้ตั้งใจอยากจะนั่งมอไซค์ชิลๆ และสุดท้ายก็เป็นจริง ต้องขอบคุณคนขับ ล้อหมุนจากตัวเมืองเชียงใหม่ระยะทาง 110 กิโล กับเวลา 2 ชั่วโมง 30 นาที จนมาถึงขุนแปะ และถึงที่พักของเราเราพักที่โฮมสเตย์ของพี่กะละแม ขุนแปะมีนากระท่อมน้อย พี่กะละแมและครอบครัวเตรียมอาหารไว้ให้เราเยอะมาก แสงอาทิตย์ยามเช้าที่ขุนแปะ ณ จุดชมวิวดอยพุทธศรีสังวโร จุดนี้เป็นจุดนำเที่ยวที่ 1 เราจะได้รูปประมาณ 8,500 รูป และเดินทางไปยังจุดที่ 2 นั่นก็คือ ทุ่งดอกไฮเดรนเยียของขุนแปะ ส่วนรูปที่ได้ที่นี่เหรอคะ ขอพาสไปเลยละกัน
จะได้อ่ะสวยทุกมุมอ่ะ
และจุดไฮไลท์ของทริปนี้
พี่กะละแมจะพาไปดูพระอาทิตย์ตกดินนะคะ
ใช่ค่ะได้ต้นไหนออก
เป็นจุดชมวิวที่ดีที่สุด
รอยตัดยกโปก
ใน ขุนแปะค่ะ
เนี่ยมุมเนี้ย ใช่มีกระท่อมแบบแค่ ตื่นมาตอนเช้าทุกวันนะ
อะไรเลย
นั่งกินเบียร์
และนี่ถือว่าเป็นวิวพระอาทิตย์ตกดินวิวแรกของปี ที่สวยและคุ้มค่ามากๆค่ะ
เดี๋ยวหนูแวะมาหาใหม่
จักรวาลได้เหวี่ยงให้เรามาพบเจอกันวลีเด็ดจากพี่กะละแม มีนากระท่อมน้อย และนี่จะเป็นหนึ่งทริปความทรงจำดีๆ ของครอบครัวของเรา ที่ขุนแปะ